เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมจะไปปล้นนะตอนนี้ผมได้ทำ quest นักจู่โจมเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม สำหรับบ้านที่จะไปปล้นวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็น player 5645นะครับโอเคคุณผู้ชมไปลุยกันเลยครับ ก็มาดูก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอดูของไม่มีอะไรเลยนะครับ ขอสำรวจบ้านหน่อยนะ ว่าบ้านหลังใหญ่หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมโอเคมีกำแพงเหล็กด้วยนะ แล้วก็เป็นบ้านไม่ใหญ่มากว่ะคุณผู้ชมครับ โอ้ยชนเดี๋ยวทางมีตั้งเยอะตั้งแยะนะยังจะชนอยู่นะคุณผู้ชม โอเคบ้านก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ใช้ C4 เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ระเบิดมาเข้าไปครับ หลบนะ โอเคจัดการซอมบี้นะครับ เรียบร้อย ของไม่ค่อยมีอะไรวะคุณผู้ชม มี2ตัวคุณผู้ชม การให้เรียบร้อยโอเค ก็มาดูของกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ4กล่องด้านนอกตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เฉาะไปทีละ2ก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ โอเค กดดูของโอ้ยไม่ใช่กดอันนี้ <laughs> จะกดดูของไปฟันต้นไม้เฉยเลยนะครับโอเคของได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาของไว้ที่รถก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาไว้ก่อนโอเคของไว้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ กล่องนี้ อ้าวได้100 ATV 2อันครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวจัดการซอมบี้ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้อีก1กล่อง ดูของโอเคก็ได้จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ของผมเต็มเดี๋ยวขอเอา C4 ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอระเบิดด้านข้างฝั่งนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะก็คุณผู้ชมก็จะได้ดูไปเลยนะครับว่ามันมีของอะไรหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ สรุปแล้วไม่มีอะไรนะครับมีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวมาระเบิดฝั่งนี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับ เอาตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคจัดการซอมบี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็รอบนี้ผมจะให้ซอมบี้ฆ่าผมให้ตายก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะเอาของกลับบ้านนะคุณผู้ชมครับ โอเคของที่ผมใส่ไว้ในมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็จะเอาออกมาให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในกล่องนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็กลับไปที่บ้านหลังเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ไปครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับจัดการเรียบร้อย แล้วก็เอาของนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่กระเป๋า ปืน แล้วก็ยังเหลือของอีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ใส่ไว้นี่ยา ของใส่หมดโอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขยับมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆนี้ก็แล้วกันนะครับว่าเวลาเราขนของเนาะก็จะได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ ไปครับไปใกล้ๆ โอ้ยเกือบชนไปแล้วด้วยโอเคจอดตรงนี้ แล้วก็เอาของมาใส่ตรงนี้นะครับ อีก8ช่องโอเคหลังจากนั้นก็จะเหลือ ของในนี้ก็คงจะเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับนี่ใส่ไปให้หมดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอา C4 ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับ ระเบิด โอเคไม่มีอะไรเลยครับว่างเปล่าโอเคกลับบ้านกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ของเนี่ยบ้านสำหรับบ้านหลังนี้ไม่เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมดูชื่อเสียงของผมในการปล้นนะครับเห็นไหมชื่อเสียงของผมอยู่ระดับ66ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าชื่อเสียงเนี่ยไม่มีผลต่อการปล้นนะครับซึ่งมันจะสุ่มออกให้เรานะครับสำหรับบ้านที่เราจะปล้นเนาะมันก็แล้วแต่หลังนะครับว่าหลังไหนจะฟูหรือว่าหลังไหนจะเกลือแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอเคอันนี้ก็เอาของมาให้พวกนักจู่โจมนะครับโอเคเพื่อที่จะ รอการปล้นครั้งต่อไปนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับส่วนของเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับก็จะ มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ